2,000 ครั้ง 2,000 ครั้งปฏิบัติ ไอ้เหี้ย ขอบคุณที่เรียกเฮีย เรียกขายครีม ขายน้ำหอม
ยอม ตีกูมันแค้นกูยังไงก็ไม่รู้
สงสัยลืมใจ
มาเล่นอะไรอ่ะ รอสนุกไหม ทำไมถึงรีบกลับล่ะ
ฉีดน้ำหอมอ่อยผู้ชาย
เล่นวันไหนบ้างอ่ะ บ้านอยู่แถวนี้เหรอ ฮะ สนามอะไรนะ สนามบินดอนเมือง ลูกเป็นลูกครึ่งเป็นคนลูกครึ่งเหรอ ทำไมหล่อจังหล่อจังเลยอ่ะ อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ฉีดน้ำหอมอ่อยผู้ชายใหญ่เลยอ่ะ
26เขาว่า
กำลังอร่อยเลย
เสือก
ขอโทษครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ถามพี่ไปดิ
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกคนไทยแท้เหรอ ไม่ชกมวยเหรอ ไม่ชกมวยเหรอ
นะคะ
น้องอาร์ตนะ
ร้อยล้าน
เดี๋ยวจะปั้นเลยเรื่องหน้า ได้แน่นอนฮะ
ชื่อเรื่องอะไรดีคะ
พรุ่งนี้จะเอาอะไรแดก
ผู้กำกับชื่อดังครับตอนนี้100ไหม100 ล้านไหม100 ล้านไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
อะไรนะพี่
มึงได้โฆษณาเนี่ย เอ้ยแต่อย่าเพิ่งถ่ายลงเดี๋ยวเฉลยมุก เดี๋ยวเฉลยละครไม่ได้
เป็นไงบ้างครับพี่แจ็ค
เต็มที่มากครับ เองเล่นเก่งมาก
ว่าไงครับผม
กองนี้เขาเรียกพระเอกรถกองพระรองซุปเปอร์คาร์
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ดูเนี่ย กาแฟดำ อิตาเลียนโซดา อิตาเลียนโซดา พีชโซดา น้ำล้างมือ ครึ่งแก้วด้วย